ฝันเห็นพญานาค หรือฝันเห็นงู การฝันถึงงู ที่หมายถึงการพบเนื้อคู่ จะต้องเป็นงูรัดหรืองูไล่เพื่อจะมารัดเท่านั้น ต้องมีการสัมผัสร่างกายคุณด้วย เช่น รัดรอบคุณ พันมือ หรือแข้งขาก็ได้ ถ้าไม่สัมผัสถูกเลย ก็ไม่ใช่เนื้อคู่ ขนาดของงูที่ฝันที่หมายถึงคู่รัก มักจะมีปานกลางถึงขนาดใหญ่ ถ้างูตัวเล็กจะไม่หมายถึงคู่ โดยเฉพาะถ้าตัวเล็กและมาเป็นฝูง จะไม่ใช่คู่เลย แน่นอน แต่จะหมายถึงความยุ่งยากและปัญหาที่จะเกิดขึ้น ระหว่างคุณและกลุ่มคนบางกลุ่ม ขนาดงูยิ่งใหญ่จะหมายถึงความสัมพันธ์ที่เข้มข้นขึ้นตามขนาดงู และถ้างูสวยงามหรือเป็นงูที่มีอิทธิฤทธิ์เช่นพญานาค จะหมายถึงระดับฐานะทางสังคมและชื่อเสียงของคนที่จะเจอ ลักษณะของงูในฝันที่เข้ามาหาคุณ หากเข้ามาจู่โจมอย่างรวดเร็ว หมายความว่าจะพบคู่ที่เข้ามาแบบรวดเร็วปุ๊บปั๊บ ไม่ทันได้ตั้งตัว หากค่อยๆเลื้อยช้าๆมาคลอเคลีย แปลว่าต้องใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์กับเรา ส่วนหากใครฝันว่าถูกงูไล่แล้วคุณหนีไม่คิดชีวิต หมายความว่าเขาเป็นฝ่ายรักและจู่โจมคุณก่อน อาจจะถูกปลุกปล้ำก็เป็นได้ ฝันว่าพยายามวิ่งหนีงู แต่ไม่พ้น งูตามมาจนได้ ทำนายว่าคุณจะได้คบเป็นแฟนกับคนนี้แน่นอน แต่หากฝันว่าเจองูแล้วทำร้ายงูเช่น ฝันของงูขาดกระทืบจนงูตาย ทำนายว่าคุณจะเจอคนถูกใจใช่เลย แต่เขาจะเดินผ่านคุณไปเฉยๆ ฝันว่าฆ่างูตาย ทำนายว่าคุณจะมีชัยเหนือศัตรู ฝันเห็นงูเห่าหรืองูพิษลัดแขนขาทำนายว่าจะมีโชคด้านความรัก พบคู่และได้แต่งงานสมใจ ฝันเห็นงูเหลือมทำนายว่า ให้ระวังเรื่องเงินเงินทองทองสุขภาพจะมีปัญหาครับ ฝันเห็นงูเขียวทำนายว่าจะได้คู่ที่ถูกใจอย่างมากเลย ฝันเห็นงูเผือกหรืองูสีขาว ในฝันได้จับงูหรืองูรัดทำนายว่า ท่านจะได้เจอเนื้อคู่ที่ดีมากซึ่งเป็นคู่ชะตาชีวิตของตน หรืออาจได้เจอบริวารของตนที่จะช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนในการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ฝันว่าเห็นงูกัดบุคคลอื่นทำนายว่า คุณจะวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนหรือคนรู้จักบางคนจนเสียหาย เขาจะต้องเจ็บช้ำเพราะคุณมากครับ ดวงเรื่องความรัก ท่านที่ยังโสดอาจจะได้เพื่อนที่รู้ใจหรือเพื่อนที่สนิทกันมาเป็นแฟนก็ได้และสำหรับท่านที่มีคู่ที่กำลังมีปัญหากันอยู่นั้นจะมีโอกาสกลับมาทำความเข้าใจกันได้ แต่อย่าใช้อารมณ์และความรุนแรง ควรพูดคุยกันด้วยเหตุผล มากกว่าอารมณ์ครับ ดวงทางด้านการเงินและการงาน ท่านอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่พึงประสงค์หรือไม่ทันตั้งตัวเข้ามา ควรควบคุม รายรับรายจ่ายให้ดีอย่าให้ติดขัด และเหลือสำรองเก็บไว้ยามฉุกเฉินด้วยก็จะเป็นการดี และนี่คือคำทำนายที่เกี่ยวกับการฝันเห็นพญานาคหรืองูนั่นเอง ที่ทางรายการพญานาคนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ การฝันเห็นพญานาคหรือเห็นพญางูนั้นตามคำโบราณได้กล่าวว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ เพราะในคำทำนายจะบอกว่าอาจจะเจอเนื้อคู่หรือเพื่อนสนิทที่รู้ใจ การฝันเห็นงูมาเกี่ยวพาราสีนั้น ท่านอาจจะได้พบกับเนื้อคู่ที่รู้ใจ หรืออาจจะได้พบกับเพื่อนสนิทที่เข้าใจ และวันนี้รายการพญานาคก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ที่ช่วยกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้รายการพญานาคก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะปู่นาคาย่านาคี ช่วยดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจหมายเถิดวันนี้รายการพญานาค ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม